สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ Channel เวิ้งว้างเดอะซีรี่ในโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นคลิปสอนการ Copy Effect จาก Footage อันนึงไปสู่อีกอันนึงที่เราตัดไว้แล้วนะครับ รวมทั้งการ Copy โทนเสียงด้วยนะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คืออย่างแรกเรามาเปลี่ยนเอาเป็น Zoom กับ Position เนาะผมก็เลือก Zoom เป็นสัก สอง นี่แล้วกัน แล้วก็ Position เอาเลื่อนแกน Y ขึ้นไปหน่อยโอเค นี่นะ มันก็จะซูมประมาณช่วงที่มันเป็น preview ของคลิปวิดีโอผมนะฮะ ทีนี้ฝั่งนี้มันยังไม่เป็น preview เนาะ เดี๋ยวผมจะคัดออกมาตรงนี้ให้เห็นนะว่าตรงนี้คือตัวเปล่าๆนะครับ แล้วก็เอาฝั่งขวาเนี่ยเป็น preview นะฮะ ผมก็กดคลิกขวาที่ไฟล์ต้นฉบับนะครับ ว่าต้องการให้เอฟเฟกหรือว่า position zoom เนี่ยมันอยู่ประมาณไหนเนาะ แล้วก็กดนี่ครับ กดอ่า copy นะครับ หรือว่า control C แล้วที่ไปวางก็เหมือนกันครับ คลิกขวาแล้วก็ไป paste attribute ตรงนี้นะครับ หรือว่า Alternate V นะครับ เดี๋ยวผมกดเป็นคีย์ลัดแล้วกันนะครับ Alternate V ครับ สำหรับพวกเสียงเนี่ยมันสามารถก๊อปความดังความเบาหรือว่า plug-in ของเสียงมาได้ด้วยนะครับ แต่ว่าพอดีว่าตัวอย่างเนี่ยใน footage มันไม่มีเสียงไงผมเลยไม่สามารถเลือกได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเลือกลดเสียงทีละสิบทีละสิบห้าทุกอันนะฮะเราก็ใช้ตัว Copy ตัวนี้เพื่อคลิกทีเดียวให้มันปรับให้เท่ากันทั้งหมดเลยได้นะครับ โอเค แล้วเนี่ยในตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมติ๊กเป็นแบบว่า เลือกทั้งหมดไปเลยนะ แล้วผมก็กด apply ปั๊บโอเคฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือตั้งต้นเนาะ นี่คืออันที่เราเว้นไว้ นี่กลับมา เห็นไหมฮะ ซูมเข้าไปเรียบร้อยปกติ ก็คือตามที่เราต้องการนะว่ามัน crop ตรงไหน ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ